สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกจ้าวมวยไทยนะครับจากเวทีมวย สยามอ้อมน้อยนะครับถ่ายทอดสดทางช่องสาม เวลาประมาณเที่ยงสิบห้าเป็นต้นไปนะครับวันที่เสียงไม่มีเลยครับ ก็เลยได้อัดคลิปช้าหน่อย เพราะว่าเมื่อคืนเอามวยไปชกนะครับ ก็เชียร์มวยจนเสียงแหบหมด กว่าจะเรียกเสียงได้ตั้งแต่เช้าครับรอ จนมาถึงนี่สิบโมงกว่าแล้วเสียงมานิดนึง ก็มาวิเคราะห์วิจารณ์มวยรักมวยชอบ ให้แฟนคลับได้รับฟังกันนะครับ คู่แรกนั้นทัพไทยยุทธการมวยไทย พบกับทางด้านเนมาวอธีรวัฒน์พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสี่ปอนด์ คู่ที่สองนะครับซื่อสัตย์มานพมวยไทยยิม พบกับทางด้านบุญชูสบุญมีฤทธิ์คู่นี้เป็นการชิงแชมป์ว่างนะครับพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ คู่ที่สามก็จะเป็นฉลามขาว พีเคแสนชัยมวยไทยยิมเปิดโอกาสให้ทางด้าน บุญโชติ ส.บุญมีฤทธิ์แก้มืออีกครั้งนะครับพบกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ และปิดท้ายรายการด้วยดาวเด่นลูกบ้านใหญ่ พบกับทางด้านนาดินโย สบุญมีฤทธิ์พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยหนึ่งต่อหนึ่งร้อยสองปอนด์นะครับ คู่นี้ทางด้านดาวเด่นต่อให้ ปอนด์หนึ่ง เพราะว่าดาวเด่นเคยชนะมานะครับ แฟนแฟนคลับก็อย่าลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอดนะครับ แอด พี เค สองสี่ หลายพักยกระบบอัตโนมัติ สิ่งดีๆที่ผมแนะนำนะครับผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วแฟนคลับ เข้าไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลยนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ที่ตรงนี้นะครับราคาร้อยละบาท สองร้อยละบาท เราใช้สิ่งดีที่ตรงนี้ เป็นหลักประกันในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวเราได้นะครับอย่าลืมออกตัวบังทุน ออกตัวสุขขังวัดดวงมรณังนะครับและก็ที่ตรงนี้ราคาเรทเปิดมา ก่อนวันชกสองวันสามวันเลยนะครับ โดยเฉพาะช่องเจ็ดสีช่องสามวันน้อยนี่สามวัน เข้าไปดูเข้าไปจดข้อมูลไว้ นำมาเปรียบเทียบกับราคาเรทหลังชั่งน้ำหนัก หลายๆต่อและลองไปทางไหนเราจะรู้ เห็นด้วยตนเองไม่มีใครหลอกเราได้นะครับแล้วก็ศึกวันเปิดมาก่อนวันชกเป็นอาทิตย์เลย เข้าไปศึกษาดูนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เอส พี เค สองสี่ ที่เดียวจบครบทุกความมันการันตี เรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับ ต่อไปมาดูมวยรักมวยชอบผมเลยนะครับคู่แรกนั้น ทัพไทยยุทธการมวยไทยลูกชายของยุทธการ ถิ่นซ้ายหนักแรงเข่าในเต้งตีรุนแรง ศอกคมส่วนในมาก็ใกล้เคียงกัน คู่นี้เรทเปิดมาไม่ห่าง เรทเปิดมาใหม่ๆทัพไทยเป็นต่อสิบเก้าเดี๋ยวนี้เป็นต่ออยู่ที่สิบเอ็ดแปด ผมให้เป็นทีเด็ดในรายการครับซ้ายหนักแรงเหนียวหนึบศอกคม เป็นทีเด็ดในรายการครับทัพไทยยุทธการมวยไทย คู่ที่สองครับซื่อสัตย์แพ้มินบุรีกับบุญชูสบุญมีฤทธิ์ ซื่อสัตย์ให้เกาเกมหนักแรงทุกลูกมีลุ้นตลอด ส่วนบุญชูในเขาในเหนียวหนึบรอเบียดไปปลาย เรทเปิดไม้บุญชูเป็นต่อห้าสี่ โอ้น่าลงมาก ต้นๆนี่กินซื่อสัตย์ยาก หนักแรงอาวุธคม ถ้าจะแพ้คือแพ้สภาพร่างกายแพ้เขาในปลายปลาย มีโอกาสพลิกมาเป็นต่อเยอะมาก และมีโอกาสพลิกกลับมาเป็นต่อ หรือกินเต็มได้ รองไปที่ซื่อสัตย์ มานพมวยไทยยิมนะครับ มาดูคู่เอกรายการครับฉลามขาวพีเคแสนชัยมวยไทยยิมคู่นี้ก็ชกกันมาฉลามเคย ชนะมาแบบเบียด ฉลามขาวไข่เข่าในแข็งแกร่ง ซ้อมอยู่กับเสี่ยแขกส่วน บุญโชติเนี่ย ประเภทซ้ายเนียน หนักแรงฝีมือดีฉลาดรวดเร็วคู่นี้ใกล้เคียงกัน เรทเปิดมาทั้งนั้นฉลามขาวเป็นต่อสิบเก้าโอ้โห น่าลงทุนดอกมาก คู่นี้มีโอกาสพลิกไปพลิกมาสูงมาก รองไว้พลิกมาเป็นต่อข้อตัวบางทุนเอา และมีโอกาสพลิกชนะได้ด้วย มาดูคู่ปิดท้ายรายการครับดาวเด่นกับทางด้านดันนินโยกวันนี้ดาวเด่นเคยชนะมาเดี๋ยวนี้ต่อปอนหนึ่ง ผมยังชอบดาวเด่นลูกบ้านใหญ่ซ้อมโซเดชพันธ์ความมั่นคงดีกว่า เขาได้หมอกทัวร์บางทุนนะครับ คู่สุดท้ายคู่ส่งแขกอันตราย สรุปเมื่อรักเมื่อชอบวันนี้ เปิดหัวมาเป็นทีเด็ดลูกไม้หล่นใต้ต้น ทัพไทยยุทธการมวยไทย คู่ที่สองรองมาที่ซื่อสัตย์ คู่ที่สามรองมาที่บุญโชติและปิดท้ายรายการด้วยดาวเด่น เข้าแล้วหนึ่งออกตัวบางทุนนะครับ ออกตัวสุขขังวัดดวงมรดัง ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มีผมมาโดยตลอดนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ